สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ 1541 การมาถึงของตาบ้าขี้เมาและกูทรงจือ ภายในวังเซียนสูงตั้งงานที่เชิงเขาหยวนสู่ แม้แต่มหาเซียนหมานเจี้ยนก็ไม่สามารถค้นพบผู้ฝึกฝนจากโลกวิญญาณได้คนที่มาหาข้าอาจจะมีภูมิหลังที่ยิ่งใหญ่ จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่ใจกลางวังเซียนโดยเอามือไพล่หลังมองดูทิวทัศน์ภายนอกวังเซียน เขาคิดว่าพวกเขาอาจเป็นมือสังหารจากโลกดาบอเวจีแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้ที่เข้ามาโจมตีเขาจะมีพลังมากกว่าที่เขาคิด บางทีพวกเขาอาจเป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ชั่วร้ายจากโลกสวรรค์ พลังชั่วร้ายนั้นสามารถทำให้โลกคุนหลุนและโลกกวางหันร่วงหล่นลงมาจากจุดสูงสุดซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันยอดเยี่ยมเพียงใดแม้แต่เด็กก็สามารถทำลายจางลั่วเฉินได้ เซลเฮยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังที่ชั่วร้าย ดังนั้นมันจึงไม่กังวลเกี่ยวกับมันเลย มันนอนอยู่บนเก้าอี้สีทองและพูดว่า มหาเซียนหมานเจี้ยนสามารถปรากฏตัวได้ทุกเมื่อใครก็ตามที่บุกรุกเข้ามาในภูเขาหยวนซูจะถูกฆ่านอกจากนี้ค่ายกลเมคาเก้าระดับของข้านั้นแข็งแกร่งมาก ข้าไม่ต้องการซ่อนตัวอยู่ในภูเขาศักดิ์สิทธิ์หยวนซูตลอดไปนะจางลั่วเฉินดูดุดัน เซียวเฮยลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้และพูดว่า เจ้าจะตกอยู่ในอันตรายถ้าเจ้าออกมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์หยวนซูท้ายที่สุดเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศัตรูของเราแข็งแกร่งเพียงใดเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีกี่ตัว ถ้ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าราชาเซียนคดีสามปรากฏตัวขึ้นมาเราทั้งคู่จะถูกฆ่านะ ข้าจะออกจากอาณาเขตมังกรแดงไปยังพระราชวังเทพแห่งความจริงใน1 เดือน นั่นจะเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดสำหรับข้า จางลั่วเฉินกล่าว เซียวไฮเริ่มกังวลเล็กน้อยเช่นกันมันพูดว่า ลองไปถามราชาเซียนจากประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงมาปกป้องเราได้ไหม รองหัวหน้าของหอมังกรคุ้มภัยหรือบรรพบุรุษเจ็ดตระกูลมู่หลงทั้งสองคนมีพลังมากนะ จางลั่วเฉินก็กังวลเช่นกัน ประเทศศูนย์กลางเซิ่งหมิงไม่ได้มีรากฐานที่แข็งแกร่ง ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาหากไม่จำเป็นอย่างยิ่ง หากพวกเขาสามารถเชิญใครบางคนจากโลกวิญญาณเพื่อต่อสู้กับจางลั่วเฉินได้ พวกเขาก็สามารถเชิญสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังกว่ามาต่อสู้กับรองหัวหน้าหรือมู่หลงเย่เฟิงได้อย่างแน่นอน ยิ่งจางลั่วเฉินแสดงพลังมากเท่าไหร่ศัตรูของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น จางลั่วเฉินส่ายหัวและพูดว่า โลกกองหันมีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่คอยปกป้องเราเมื่อเราไปที่วังเทพแห่งความจริงแต่ข้าก็ต้องเตรียมการบางอย่างด้วยตัวข้าเอง จางลั่วเฉินหยิบสัญญาณแสงส่งข่าวออกมาสองอันเขียนข้อความบางอย่างออกไปแล้วส่งมันทั้งสองออกไป จะส่งพวกมันไปหาใครล่ะ เสี่ยวเฮยรู้สึกสงสัยเล็กน้อย ข้าแค่ขอให้ตาบ้าขี้เมาและกูทรงจือมาที่ภูเขาหยวนซูน่ะ จางลั่วเฉินกล่าว หลังจากที่มาถึงโลกกวางหันแต่บ้ากีมาและกูซงจือก็อยู่ในเขตแดนทองโหยวศักดิ์สิทธิ์และทำสุราหกเซียนเหยียบสวรรค์และยาหวาเซียนให้กับเทพจันทราและโดยเหตุนี้โลกกวางหันจะได้รับการปรับปรุงทุกวัน แม้แต่เทพจันทราก็ยังต้องการความสามารถในการทำสุราและยาเซียนซึ่งแสดงให้เห็นว่าวิชาของพวกเขาช่างเหลือเชื่อเพียงใด จางลั่วเฉินต้องการให้พวกเขาอยู่ในภูเขาหยวนซูเพราะจางลั่วเฉินต้องการพลังของพวกเขา ข้าจะฝึกฝนวิถีกระบี่ต่อไปและข้าจะกลายเป็นราชาเซียนขึ้นก้าวก่อนที่จะไปวังเทพแห่งความจริง จางลั่วเฉินรู้สึกว่าอันตรายครั้งนี้น่ากลัวกว่าที่เคยดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องฉวยโอกาสทุกวินาทีเพื่อทำให้ตัวเองมีพลังมากขึ้น3 วันต่อมาแต่บาคีเมาและกูซงจือมาที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์หยวนซู ทั้งคู่ดูแข็งแรงและแต่งตัวดี พวกเขาไม่เลอะเทอะและไม่เป็นระเบียบเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปและในที่สุดพวกเขาก็ดูเหมือนราชาผู้อาวุโสอย่างแท้จริง แต่บ้าคีเมาและกูซงจือได้รับสถานะที่สูงมากหลังจากมาถึงโลกกวางหัน พวกเขาไม่จำเป็นต้องซ่อนเหมือนเมื่อก่อน หากพวกเขาต้องการส่วนผสมใดๆเพื่อทำสุราหรือยาเม็ด สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือออกคำสั่ง มีน้ำเต้าสีแดงอยู่ที่เอวของตาบ้าขี้เมาเขาหัวเราะเมื่อเห็นจางลั่วเฉิน <laughs> ข้าได้ยินมาว่ามีคนพยายามจะฆ่าเจ้านะจางลั่วเฉิน เจ้าต้องการให้เราที่นี่เพื่อปกป้องเจ้าใช่ไหม จางลั่วเฉินสนิทสนมกับทั้งคู่มากจนไม่ต้องปิดบังเจตนา ข้าต้องการสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรและยันม่วงเทียนกัง สุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรอยู่ในอันดับที่17ในโลกกุนหลุนมีเพียงแต่รสชาติที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังสามารถปรับปรุงพลังของผู้ฝึกฝนได้ถึง2 เท่าในระหว่างการต่อสู้ของเขา เซียนจำนวนนับไม่ถ้วนล้วนต้องการ แม้แต่เซียนที่ไม่ชอบดื่มเหล้าก็ยังอยากได้ แต่บ้าขี้เมารู้ว่าจางลั่วเฉินต้องการอะไรเขากล่าวว่า สุรานั้นช่วยเพิ่มพลังของเจ้าให้เป็น2 เท่าเมื่อเจ้าอยู่ในขั้นครึ่งเซียนแต่ตอนนี้เจ้าเป็นเซียนอย่างสมบูรณ์แล้ว จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและกล่าวว่า สุราวัวข้างวิญญาณมังกรไม่ได้มีผลอะไรกับเซียนเหรอ แทบจะไม่มีผลอะไรกับเจ้าเลยอาจจะแค่1 ใน 10 ส่วนหรือไม่ก็น้อยกว่านั้น ถ้าเจ้ากลายเป็นราชาเซียนผลของมันจะยิ่งน้อยลงเท่านั้น แต่บ้าขี้เมากล่าว จางลั่วเฉินรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เขาต้องการสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรเพราะเขาจำเป็นต้องจัดการกับอัจฉริยะเหล่านั้นที่เข้าใจกฎแห่งความจริงอย่างไรก็ตามมันสามารถเพิ่มพลังของวิชาเซียนได้หลายเท่า พลังของอู่เฮาหลังจากรวบรวมกฎแห่งความจริงนั้นแข็งแกร่งกว่าจางลั่วเฉินมากที่เขาเอาชนะอู่เฮาได้เพราะเขาใช้พลังแห่งกาลเวลาและมิติ ถ้าเขามีสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรเขามั่นใจว่าเขาสามารถต่อสู้กับอู่เฮาได้โดยที่ไม่ต้องใช้พลังกาลเวลาและมิติ อย่างไรก็ตามสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรไม่มีความหมายหากมันสามารถเพิ่มพลังของเขาได้เพียง1 ใน 10 ส่วน แต่บ้าขี้เมากล่าวว่า เจ้ามีบางอย่างที่สามารถขยายพลังของสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรได้นะ อะไรเหรอดวงตาของจางลั่วเฉินเป็นประกาย เท่ากระดูกจักรพรรดิฝอไง ตาบ้าขี้เมากล่าวว่า ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดสองอย่างในการทำสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกร คือ วิญญาณมังกรระดับเซียนและไขกระดูกของวัวคลั่ง เท่ากระดูกจักรพรรดิฝอได้รับการขัดเกลาโดยมังกรทองและบรรจุวิญญาณมังกรขั้นมหาเซียนซึ่งแข็งแกร่งกว่าระดับเซียนมาก วิญญาณมังกรถูกสร้างขึ้นมาจากปราณมังกร ถ้าข้าใส่เถ้ากระดูกจักรพรรดิฝอลงไปในเหล้าวัวบ้าวิญญาณมังกรแล้วสร้างขึ้นไหมข้าจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเหล้าได้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเราไม่มีไขกระดูกวัวคลั่งระดับมหาเซียนดังนั้นข้าจึงไม่สามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าข้าจะสามารถเพิ่มพลังมันได้มากแค่ไหน จางลั่วเฉินยิ้ม เราต้องลองดูบอกส่วนผสมที่จำเป็นในการทำสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรมาข้าจะบอกให้เสี่ยวเฮยช่วยพวกเจ้าหา แต่บ้าขี้เมาลูบเขาของเขาและพูดว่า ข้ามีสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกร17ขวด หินเซียน10,000อันต่อขวดเจ้าต้องการพวกมันไหม ถ้าเจ้าซื้อมันทั้งหมดข้าสามารถช่วยเจ้าทำสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรระดับสูงกว่าให้ฟรี เสี่ยวเฮยตะโกนว่า เจ้ากำลังปล้นพวกเราตาเฒ่ามันแพงกว่าที่ขายในโลกคุนหลุน100 เท่าข้าจะเปิดใช้ค่ายกลและปราบปรามเจ้า และยึดสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรของเจ้ามา หินเซียน10,000ชิ้นน่ะไม่แพงเลยเราเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่เราก็ต้องพิถีพิถันเรื่องราคา แต่บ้าขี้เมาพูดอย่างใจเย็น เซลเฮยงุนหงิดมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วกรงเล็บของมันเปล่งประกายด้วยแสงเซียน เดี๋ยวก่อน จางลั่วเฉินหยุดเซียวเฮย อย่ามาห้ามข้าจางลั่วเฉิน แต่เฒ่าคนนี้มันบ้าไปแล้วเราไม่สามารถถูกหลอกแบบนี้ได้ เซียวเฮยกระพือปีกและพลังของราชาสัตว์ร้ายที่น่ากลัวก็พุ่งออกมาจากร่างของมัน พลังนั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับมหาเซนซึ่งทำให้ตาบ้าขี้เมาและกูสงจือตกใจ น่าเสียดายที่พวกเขารู้ว่าเซียวเฮยนั้นแข็งแกร่งก็แต่เมื่อมีกองกำลังของมันเท่านั้นดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกเขาจะกลัวจริงๆนกคูกตัวนั้นแปลกประหลาดมากพลังของมันแข็งแกร่งกว่ามหาเสมานเจียนสิ่งมีชีวิตอื่นอาจหวาดกลัวมัน มันก็แค่ทำให้ผู้คนแตกตื่นเท่านั้นแหละมันอาจจะอ่อนแอกว่าข้าด้วยซ้ำจางลั่วเฉินขอให้เสี่ยวเฮยลดพลังของมันลง จากนั้นเขาก็มองไปที่ตาบ้าขี้เมาแล้วยิ้ม ท่านพูดถูกแม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันเราจำเป็นต้องชำระบัญชีของเราอย่างระมัดระวัง และนอกจากนี้ข้าไม่พบว่าหินเซียน10,000ก้อนเป็นราคาที่แพง แต่บ้าขี้เมากล่าวว่า เจ้าจะซื้อทั้งหมดหรือเปล่า โลกสวรรค์เป็นศูนย์กลางของโลกหมื่นแห่ง และมีวัสดุการกลั่นมากมายจากทุกโลก มีตลาดเซียนตลาดโลกมากมายที่เซียนสามารถหาซื้อวัสดุได้และสกุลเงินในตลาดเหล่านั้นก็คือหินเซียน หากผู้ฝึกฝนมีหินเซียนมากพอเขาหรือนางสามารถซื้อสมบัติล้ำค่าในโลกสวรรค์ได้ทั้งหมด แต่บ้าขี้เมาไปที่ตลาดโลกกวางหันมาก่อนเขาตื่นตาตื่นใจกับสินค้าทั้งหมดที่ขายในตลาดโชคดีที่เขายากจนเกินกว่าจะซื้อของที่เขาต้องการได้ ดังนั้นเขาจึงต้องการสร้างโชคลาภจากจางลั่วเฉิน แม้ว่าตาบ้าขี้เมาจะมีสถานะสูงส่งเพราะการหมักสุราหกเซียนเหยียบสวรรค์แต่สถานะนั้นไม่ได้แปลว่าเขาร่ำรวย แน่นอนข้าจะซื้อทั้งหมด แต่ข้ามีบางอย่างที่ต้องการให้ท่านตรวจสอบด้วย จางลั่วเฉินหยิบเถาหงหัวออกมาจากแหวนมิติของเขาที่ยาวกว่า30 จ้าง ดูเหมือนลำต้นเจ็ดสีของต้นไม้ ดวงตาของตาบ้ากี้เมาและกูซวงจื่อโผล่ขึ้นมา พวกเขาตะโกนว่า เถาหงหัว พวกเขารีบวิ่งไปที่เถาหงหัวและเริ่มสัมผัสมัน วิธีที่พวกเขาลูบเถาวัลย์ทำให้พวกเขาดูเหมือนพวกบ้ากามที่กำลังล่าเหยื่อสาววัยรุ่น แต่บ้ากี้เมาเขาเห็นเถาหงหัวในตลาดของโลกกวางหันมาก่อน แต่อันนั้นเบากว่าที่เขาดูอยู่มากกว่า10 เท่า นอกจากนี้เหล่าผู้ฝึกฝนต่างก็แย่งชิงมันในวินาทีที่มันถูกปล่อยออกมา และชายลึกลับซื้อมันด้วยหินเซียน 20,000 ก้อน เถาหวงหัวสามารถช่วยเซียนให้เข้าใจกฎสายเซียนได้ ดังนั้นพวกมันจึงล้ำค่ามากแม้แต่ในโลกสวรรค์ จางลั่วเฉินกอดอกและพูดว่า ช่วยข้าทำสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกร100 ขวด และสุรา6เซียนเหยียบสวรรค์1,000 ขวด จากนั้นข้าจะให้เถาหงหัวนี้แก่ท่าน ข้าสามารถทำสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรได้มากเท่าที่เจ้าต้องการ แต่ข้าทำสุรา6เซียนเหยียบสวรรค์ให้เจ้าไม่ได้ เทพจันทราห้ามข้าไม่ให้ซื้อขายสุรา6เซียนเหยียบสวรรค์กับผู้ฝึกฝนอื่น ข้าต้องมอบมันทั้งหมดให้นาง แต่บ้าขี้เมาจะสบายกว่านี้มาก ถ้าเขาสามารถขายสุรา6เซียนเหยียบสวรรค์ให้กับโลกสวรรค์ได้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ